สำหรับการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาที่ใช้ในการศึกษาขั้นตอนที่สองมีชื่อขั้นตอนว่าการตรวจสอบนโยบายทางเลือกนะครับ การตรวจสอบนโยบายทางเลือกจะพูดถึงการสำรวจตรวจหากฎระเบียบกฎหมายหรือนโยบายสาธารณะอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่เรียนใช้ในการศึกษานะครับ ว่ามีกฎหมายหรือนโยบายต่างๆรองรับไหม ทั้งนี้รวมถึงนโยบายต่างๆที่เตรียมใช้ในการประกาศด้วยนะครับ โดยการตรวจสอบนโยบายนะครับจะมีความสำคัญคือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นเป้าหมายที่ใช้ในการศึกษานะครับ โดยมุ่งเน้นให้เรียนเกิดกระบวนการหาข้อมูลต่างๆ หาข้อบกพร่อง หาข้อดี หาข้อด้อยของกฎหมาย หาแนวทางการแก้แก้ไขปัญหานะครับ โดยอันนี้จะเป็นเป้าหมายหลักที่จะส่งเสริมให้เรียนเกิดคุณลักษณะที่สำคัญของโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองนั่นเองครับ